องค์การบริหารส่วนตำบลพุนพิน เปิดศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนน ป้องกันอุบัติเหตุ ณ จุดตัดรถไฟหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลพุนพิน โดยในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา ได้มีพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนน หมู่หนึ่ง ตำบลพุนพิน อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยนายเชวงช่วยบำรุง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพุนพิน พร้อมนั่งเป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนน ได้เชิญนายวิสุทธิ์อินทรกำเนิด นายอำเภอพุนพิน เป็นประธานพิธีทางศาสนา เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิตณจุดตัดรถไฟแห่งนี้ และในช่วงเย็นได้มีพิธีมอบวุฒิบัตรและบัตรประจำตัวอพปรโดยนายเชวงช่วยบำรุง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพุนพิน เป็นผู้กล่าวรายงาน จากนั้นนายวิสูตรอินทรกำเนิด นายอำเภอพุนพิน ได้ขึ้นเวทีเป็นผู้มอบวุฒิบัตรและบัตรประจำตัวอพปร จากนั้นก็เป็นช่วงเวลาของการพบปะสังสรรค์ ดื่มน้ำชากาแฟ มีการแสดงดนตรีเวียนครก วงกำแพง จากจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อหารายได้เป็นสวัสดิการให้แก่อพปรและชุดปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนน
เรียนท่านนายอำเภอพุนพิน ท่านผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ งานในวันนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าไม่มี ผู้นำนะครับท้องถิ่นท้องที่ของตำบลพุนพินนะครับโดยเฉพาะนะครับ ฝ่ายท้องถิ่นนะครับ ไม่เดียวได้นะครับเรามีฝ่ายท้องที่นะครับร่วมมือกันนะครับ ร่วมมือกันนะครับดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับที่เดินทาง ผ่านทางการรถไฟจุดนี้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนผู้บริหารท้องถิ่นนะครับจากอำเภอชัยยาท่าชนะ กับวิภาวดี ท่านผู้นำนะครับถูกแกล้งทุกคนนะครับที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือแม่ครัวนะครับที่รวมกันทำอาหารให้พวกเรากินนะครับแล้วก็กำนันทวัฒน์นะครับทองตำลึงจากคลองไส้ นะครับนายกพระนะครับไล่คนครับผมมาเดียวเนี่ยเดินตึงดึกเฉอไว้หมดแล้วว่าขึ้นเวทีตึง ก็โทษนะครับบางทีก็ลืมนะครับเพราะว่า มีความตื้นตันใจนะครับที่พี่น้องมาให้กำลังใจนะครับผู้บริหาร และก็ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ของพวกเรานะครับที่เราได้เสียสละเวลากัน ท่านก็เห็นแล้วว่า ความไม่ปลอดภัยนะครับ เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ อุบัติเหตุนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องของโชคชะตานะครับ เกิดของความประมาทหรือความไม่ระวังของตัวเราเองนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ฐานถึงทางตัดรถไฟถึงมีคนอยู่นะครับ ฐานต้องลดกระจกนะครับ มองซ้ายมองขวานะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ วันนี้นะครับเป็นพิเศษนะครับขอบคุณนายอำเภอนะครับ มาทั้งช่องช่วงนะครับช่วงเช้าพิธีกรรมทางศาสนานะครับ ถึงเราได้ทำบุญนะครับ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับให้กับผู้ที่เสียชีวิต ตรงบริเวณนี้นะครับ เราได้ทำพิธีนะครับ โยงไส้โยงไปนะครับถึงรางรถไฟเลยนะครับทำหมดนะครับใครเสียชีวิตบนรางรถไฟนะครับก็เราทำบุญนะครับ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ในครั้งนี้แล้วนะครับ